สวัสดีครับเพื่อนๆ The Teller บนโลกของเรามีงูพิษกว่า 600 ชนิด แต่ก็มีเพียง 200 ชนิดเท่านั้นที่เป็นอันตราย ถึงมันจะดูไม่เยอะ แต่เราก็ควรจะระวังเอาไว้ นอกจากนี้ก็ยังมีเหล่างูที่ไม่มีพิษ แต่พวกมันนั้นก็อันตรายได้ไม่แพ้กัน ซึ่งวันนี้เราจะพาไปพบกับ 9 อันดับงูที่ตัวใหญ่ที่สุดที่เคยถูกจับได้ ซึ่งก่อนดูนั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ อันดับที่ 9 งูยักษ์บนเกาะโดมินิกา เมื่อวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมา ได้มีคลิปวิดีโอสุดช็อกถูกเผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียล ขณะที่ชาวบ้านนั้นกำลังเข้าไปเคลียร์พื้นที่ป่าในประเทศโดมินิกา แล้วก็ได้เจอกับงูขนาดใหญ่ยักษ์ที่ถึงขั้นต้องเคลื่อนย้ายด้วยรถแบ็คโฮเลยทีเดียว ซึ่งแม้จะยกขึ้นมาแล้ว เจ้างูก็ยังยาวและห้อยลงมาจนเกือบถึงพื้น รายงานนั้นระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวถูกบันทึกเอาไว้ที่เกาะโดมินิกาในทะเลแถบแคริบเบียน ก่อนจะถูกโพสต์ลงใน TikTok แสดงให้เห็นถึงรถแบ็คโฮกำลังใช้แขนตักยกงูขนาดยักษ์ขึ้นมาจากพื้น นอกจากนี้คลิปยังถ่ายให้เห็นเหตุการณ์ที่กลุ่มชายฉกรรจ์กำลังช่วยกันยกงูขึ้นรถ เพื่อที่จะเคลื่อนย้ายออกไปจากพื้นที่ แสดงให้เห็นถึงขนาดตัวที่ใหญ่ยักษ์ของมันอีกด้วย ทั้งนี้รายงานยังระบุอีกว่า ไม่แน่ชัดว่างูดังกล่าวมีสายพันธุ์อะไร แต่ถ้าหากเป็นงูที่อยู่ในวงงูเหลือมโบอา ก็จะมีถิ่นกำเนิดในเกาะแคริบเบียน ซึ่งสามารถยาวได้ตั้งแต่ 8 ถึง 10 เมตรกันเลยทีเดียว คลิปดังกล่าวนั้นมีผู้กดไลค์เป็นจำนวนมาก และส่วนใหญ่ก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความตกใจกับขนาดที่ใหญ่ยักษ์ของงูตัวนี้นั่นเอง อันดับที่ 8 งูหลามอเมทิสทีน งูตัวนี้ถูกพบในป่าดงดิบของอุทยานธรรมชาติในประเทศออสเตรเลีย โดยประเทศออสเตรเลียนั้นมีชื่อเสียงเรื่องความดุร้ายและความแปลกประหลาดของสัตว์ป่าอยู่แล้ว งูหลามอเมทิสทีนนั้นสามารถโตเต็มวัยและมีความยาวได้ถึง 8 เมตร แต่นั่นถือว่าหาได้ยากเอามากๆ ถ้าหากพวกมันมีความยาวถึง 5 เมตร ก็ถือได้ว่าตัวใหญ่และหายากพอตัวแล้ว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อผู้ดูแลอุทยานทั้งสองคนขับรถผ่านป่าดงดิบ และก็คิดว่าพบกิ่งไม้ขวางทางอยู่ พวกเขาจึงหยุดรถและเดินเข้าไปดูใกล้ๆ จึงได้พบว่าเป็นงูหลามอเมทิสทีนที่มีความยาวกว่า 5 เมตร ลองคิดดูสิครับว่าถ้าเป็นเราไปเจอกิ่งไม้ที่ขยับได้แบบนั้น เราก็คงจะไม่เดินเข้าไปใกล้ๆ อย่างแน่นอนใช่ไหมล่ะครับ อันดับที่ 7 งูหลามพม่า ฟลอริดาเป็นรัฐที่มีชื่อเสียงในเรื่องของสวนสนุก สวนส้ม ชายหาด และก็หนองน้ำ โดยเจ้างูตัวนี้ถูกนักล่าสัตว์จับเอาไว้ได้ มันมีความยาวถึง 5.4 เมตร หนัก 63 กิโลกรัม ซึ่งจริงๆ แล้วพวกมันไม่ได้มีแหล่งอาศัยอยู่บริเวณหนองน้ำ แต่มันได้ย้ายถิ่นฐานมา ในตอนที่มันถูกจับได้นั้น มันกำลังท้องและมีไข่ถึง 73 ฟองอยู่ในตัว ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ได้ทำร้ายใคร แต่มันก็ถือเป็นสายพันธุ์ที่อันตรายเป็นอย่างมาก มันเป็นสัตว์สันโดษที่ออกหากินเฉพาะตอนกลางคืน ยกเว้นฤดูผสมพันธุ์ ถึงแม้ว่าพวกมันนั้นจะมีพื้นเพมาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่งูหลามพม่าขึ้นชื่อในเรื่องของการชอบรุกราน พวกมันมาแพร่พันธุ์ในอุทยานแห่งชาติเอเวอร์เกลและแย่งชิงอาหารจากพวกเจ้าถิ่น ในเวลาไม่นานนัก พวกมันก็ได้ทำลายประชากรสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และเป็นภัยต่อระบบนิเวศ เนื่องจากพวกมันนั้นเป็นสัตว์นักล่าสูงสุดบนห่วงโซ่อาหาร รัฐบาลจึงได้อนุญาตให้สามารถล่าพวกมันได้ตลอดปี โดยไม่ต้องขออนุญาตหรือมีใบอนุญาตใดๆเลย อันดับที่ 6 งูหลามอินเดีย บนเกาะปีนังประเทศมาเลเซีย ได้มีการพบเจองูหลามอินเดีย ตัวยาวกว่า 6.7 เมตร ในไซต์ก่อสร้าง คนงานนั้นได้เล่าว่า พวกเขาต้องใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมง ในการจับเจ้างูตัวนี้ แต่สำหรับพวกเขาแล้ว การพบเจองูในบริเวณนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไร หลังจากที่พวกเขาจับมันได้ พวกเขาก็ให้อาหารและน้ำกับมัน ก่อนที่จะปล่อยมันไป ซึ่งมันก็ได้ตายลงไม่นานหลังจากนั้น แต่หลายคนไม่เชื่อว่ามันนั้นได้ตายโดยธรรมชาติ เนื่องจากได้มีคลิปวิดีโอที่เจ้างูตัวนี้ถูกเตะในอินเทอร์เน็ต ซึ่งอาจจะทำให้มันนั้นบอบช้ำจากภายใน ส่งผลให้มันเสียชีวิตนั่นเอง อันดับที่ 5 Boa constrictor พนักงานร้านอาหารในรัฐนอร์ทแคโรไลนาได้ไปพบเจอกับงู boa constrictor ที่ยาวกว่า 6.7 เมตร อยู่ที่ป่าข้างหลังร้านอาหาร โดยหน่วยงานราชการนั้นได้บอกว่า งูตัวนี้คงจะเป็นสัตว์เลี้ยงของใครสักคน เนื่องจากปกติแล้วพวกมันจะถูกพบในอเมริกาใต้เท่านั้น ซึ่งจริงๆ แล้วงูสายพันธุ์นี้มักจะถูกเลี้ยงเอาไว้เป็นสัตว์เลี้ยง เพื่อเอาไว้โชว์คนอื่น หรือเลี้ยงเอาไว้เป็นคอลเลกชันส่วนตัว ในตอนที่ทางการจับตัวมันไป มันไม่ได้มีท่าทีก้าวร้าว แต่เพียงแค่พยายามจะหนีเหมือนกับสัตว์ทั่วไปเท่านั้นเอง อันดับที่ 4 อนาคอนดาเหลือง ในขณะที่เหล่าคนงานได้ดำเนินการระเบิดถ้ำในประเทศบราซิล พวกเขาก็ได้พบกับงูอนาคอนดาเหลืองยาวกว่า 10 เมตร นอนอยู่ท่ามกลางเศษซากที่เกิดจากการระเบิด มันมีน้ำหนักตัวกว่า 400 กิโลกรัม และมีเส้นผ่าศูนย์กลางกว้างถึง 40 เซนติเมตร เหล่าคนงานนั้นได้ใช้รถเครนในการนำตัวมันออกมาจากถ้ำ ซึ่งถือเป็นเรื่องที่อันตรายเอามากๆ แต่ก็โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ งูอนาคอนดาเหลืองจริงๆแล้ว มีพื้นเพอยู่บริเวณแถบอเมริกาใต้ มันถือเป็นหนึ่งในงูที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ก็ยังตัวเล็กกว่าอนาคอนดาเขียว ถึงพวกมันนั้นจะไม่มีพิษ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความอันตรายนั้นลดลงเลยแม้แต่น้อย พวกมันมักจะฆ่าเหยื่อด้วยการรัดจนกว่าเหยื่อจะตาย แต่ในบางครั้ง พวกมันก็จะใช้วิธีลากเหยื่อลงน้ำเพื่อให้เหยื่อนั้นจมน้ำตาย พวกมันเป็นงูที่กินได้ทุกอย่าง แม้แต่พวกเดียวกันเองก็ไม่เว้น เหล่าคนงานนั้นถือว่าโชคดีเป็นอย่างมากที่ปลอดภัย เพราะงูขนาดตัวเท่านี้สามารถกินมนุษย์ตัวโตเต็มวัยได้แบบสบายๆ ซึ่งจะทำให้มันไม่ต้องออกล่าไปอีก1 สัปดาห์เลย อันดับที่ 3 งูหางกระดิ่ง Diamond back งูหางกระดิ่ง Diamond back เป็นสายพันธุ์งูมีพิษที่มักจะพบได้ทางตอนใต้ของสหรัฐอเมริกาและเม็กซิโก พวกมันเป็นงูที่มีรายงานว่ากัดมนุษย์บ่อยที่สุดในแถบนั้น เนื่องจากพวกมันเป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างดุร้าย พวกมันมักจะขู่ด้วยการสั่นหางที่คล้ายกับกระดิ่ง และถ้าการขู่ไม่ได้ผล มันก็จะจู่โจม พวกมันเป็นสายพันธุ์งูที่เรานั้นคงจะไม่อยากพบในตอนที่ไปเดินป่าอย่างแน่นอน แต่ทว่าในรัฐฟลอริดานั้น การพบเจอพวกมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย ในปี 2017 เคยมีคนถ่ายภาพของงูสายพันธุ์นี้ได้ในรัฐฟลอริดา เธอบอกว่าตัวของมันยาวพอที่จะขวางถนน2เลนได้เกือบทั้งเส้น ซึ่งก็เป็นเพราะขนาดตัวของมันนี่เอง ที่ทำให้เธอต้องหยุดรถก่อนที่จะเหยียบมัน หลังจากนั้นเธอก็ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอ เพื่อเตือนเพื่อนบ้านของเธอที่จะออกไปเดินป่า หรือออกไปทำสวน ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่างูหางกระดิ่ง Diamond back มีพิษที่ร้ายแรงเอามากๆ พิษของมันสามารถทำลายเม็ดเลือดแดง และสร้างความเสียหายให้กับเนื้อเยื่อ ซึ่งสามารถฆ่ามนุษย์ได้ถ้าไม่ได้รักษาอย่างทันท่วงที อันดับที่ 2 งูจงอาง งูจงอางนั้นหน้าตาดูน่ากลัวเอามากๆ ซึ่งพวกมันก็น่ากลัวจริงๆ โดยพวกมันนั้นคืองูมีพิษที่ตัวยาวและใหญ่ที่สุดในโลก โดยตัวที่ยาวที่สุดนั้นวัดความยาวได้ถึง 6 เมตร ซึ่งสามารถพบได้ในป่าประเทศอินเดีย และทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พวกมันนั้นมีชื่อเสียงในด้านของความดุร้าย พวกมันจะไม่ทำร้ายมนุษย์ก่อน ยกเว้นแต่ว่าจะถูกรบกวนหรือว่าถูกยั่วยุ ถ้าหากว่าพวกมันพร้อมที่จะจู่โจม คุณจะรู้ได้โดยทันทีจากท่าทางของพวกมัน ซึ่งพิษของงูจงอางนั้นร้ายแรงเอามากๆ อาจจะส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจล้มเหลว และเสียชีวิตภายใน 30 นาที โดยงูจงอางถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งในวัฒนธรรมของชาวเอเชีย พวกมันเป็นสัตว์ประจำชาติของอินเดีย และมีบทบาทสำคัญในเรื่องเล่าพื้นบ้าน โดยในประเทศอินเดียจะมีหมองูที่อ้างว่าสามารถควบคุมงูจงอางได้ ถึงแม้พวกเขาจะถูกงูจงอางกัดอยู่บ่อยครั้งก็ตาม อันดับที่ 1 งูยักษ์แห่งคองโก เรื่องราวของงูขนาดยักษ์นั้นมักจะถูกพบได้ในประเทศที่เป็นป่าเขตร้อน รูปภาพต่างๆที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ส่วนมากก็จะมาจากประเทศเหล่านี้ทั้งนั้น โดยเฉพาะทวีปอเมริกาใต้และแอฟริกา ในปี 1959 ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 พันเอกชาวเบลเยียมที่มีนามว่าเรมี่กำลังกลับจากการทำภารกิจในประเทศคองโกโดยเฮลิคอปเตอร์ ก่อนที่พวกเขาจะมองลงไปในป่า และพบกับงูยักษ์ที่กำลังเลื้อยออกมาจากหลุม พวกเขาบอกว่างูตัวนั้นมีความยาวเกือบจะ 15 เมตร ส่งผลให้มันเป็นงูที่ตัวยาวที่สุดในรายงานการพบเห็น เขาบอกให้ลูกทีมขับเฮลิคอปเตอร์เข้าไปใกล้ๆงูตัวนี้ และให้คนอื่นๆถ่ายรูปของมันเอาไว้ ในขณะนั้นเอง งูตัวนี้ก็ยกตัวขึ้นมาสูงกว่า 3 เมตร พร้อมที่จะฉกพวกเขาถ้าหากเข้าไปใกล้มากกว่านี้ โดยคำพูดจากปากพันเอกคนนี้นั้น ถือว่าเป็นหลักฐานที่เชื่อถือได้ และการตรวจสอบรูปของเหล่าผู้เชี่ยวชาญ ต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า รูปนี้นั้นเป็นของจริง ซึ่งถ้าหากดูจากสีของงูตัวนี้แล้ว ก็มีความเป็นไปได้สูงว่ามันจะเป็นอนาคอนดานั่นเอง และทั้งหมดนี้ก็คือ 9 อันดับงูที่ตัวใหญ่ที่สุดที่เคยถูกจับได้ ซึ่งถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ